โควิดมันก็เป็นเนาะ
เอ้า
พ่อเฒ่า
พ่อ จัดการ
ถ่ายไปก็ออกบ่ได้คือเก่า
อืมจะเป็น
มันบ่เป็นเงินติไผ
แล้วคนเป็นร้อยคนไปอยู่ตรงนั้นนะแม่
เอฟซี เอฟ ซี โอ้เป็นหนังเนาะมันอันนี้
อืม บอกไว้ก่อน <laughs> บอกไว้ก่อนจักได้บ่ได้
ไปเอาเนื้อน้ำจิ้มก่อนเด้อข้อยขี้คร้านไปล้างมือ
ยิงยิงยิง
ไม่
ข้อย
มีคนเบิ่งบ่น้อ
ล้างมาหั้นบ่ก็หยิบให้
มีคนเบิ่งไหมเนี่ย
ข้อยล้างมาหั้นข้อยล้างก้นมาหั้น
ชูมือขึ้นแล้ว
ถือถ่าย
รอมาเดี๋ยวก็ตดให้ดูนะ
<laughs>
โอ้ย เพิ่นว่าผัวรักผัวหอมเพิ่นว่า
หอมขี้หอมดอก อุ้ย สวัสดีคนดูสามสิบแปดคนดูค่ะ โอ้โห สวัสดีคุณสองหนึ่งสองเก้าเก้านะคะ Hi baby Hi baby
อืม บอกไปอาบน้ำมันเจ็บขี้มันปวดมันจนจนมัน
ครับสนสวยงามงามสวัสดีคุณก้องคุณมิบีนนะคะสวัสดีพี่เป้ยนะคะ สวัสดีงามคุณเนาะน้องโฟเฮบอยสวัสดีค่ะ คุณสุวะ
เอายาแก้
สุภาวดี
ปวดขี้เจ็บขี้ให้มัน
ลองกินยาไปโลดเนาะขวดใจขวดกิน
มันก็เป็นกินอย่างนี้ปะ แอะ
ปวดอีแล้วปวดโอ้ย
สวัสดีค่ะทุก
นะ
ปวดนอน
กินนิดนึง
คน Merry Christmas นะคะทุกคน
ยาหยัง
นอนปากก็
วันนี้วันที่ ยี่สิบห้าธันวานะคะ
ปากกอกก็ได้
เป็นวันคริสต์มาสนะคะ
ปวดจนออกร้อนน่ะวูบวาบวูบวาบ
เป็นวันคริสต์มาส นะคะวันนี้ก็เลย
เออฝากกินฝากไปนอน
เมื่อยค่ะช่วงนี้พวกต้องหาที่เรียน
มีสามทุ่ม
สอบ กีฬาสีจัดสแตน
เนาะ
ขบวนสแตนลีดมาหยังมาเต็มค่ะ ก็เลยบ่มีเวลาเลย
เอ้าแนะนำถึงมาแนมหน้า
ไล่ฟ้าวไล่
ต้องขอโทษทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณเอฟซี
ข้อยบ่ไปข้อยสิไปได้สิว่ามันใกล้เวลาของข้อยแล้วนี่
ทุกคนที่ ยังเข้ามาดูขอบคุณมากๆนะคะ
ไผสิบ่อยากนอนเฮ้ย
ช่วงนี้ก็
อืม
เจ้าของก็บ่
มื้อนี้
โควิดกลับมาอีก
มาเปลี่ยนเราอาบน้ำ
มื้อนี้ก็สินอนดึก
แล้วเนาะก็
ไปปิดในโทรทัศน์เลย
หน่อยหนึ่ง
ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคนอย่าลืม
มื้อนี้สินอนดึกหน่อยหนึ่งพาไป
อืม
แมสปิดปากนะคะผ้าปิดปากนะคะแล้วก็
หาของ คือส่งเป็นตาได้ขายอยู่
แอลกอฮอล์ฉีดหรือแบบเจลนะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้านะคะ อย่าลืมพกด้วยนะคะ ไปไหนมาไหน บางจังหวัดเขาปิดใช่ไหม สวัสดีเบล สวัสดีเบล สวัสดี สวัสดีเบล
อ้าวมันมันกินไปนี่
อืม
มันกินอยู่
บ่รู้ก็สิกินตัวเราบ่ได้กินอยู่แม่กินโลด
มาเหลือคำหนึ่งกินโลดเร็ว
บ่บ่เอาโลดโลดอือไอ้เราบ่กินตัวนี้เราบ่มักกินตัวนี้
มึงว่าสิกินไก่
กินโลด
เอามันสิบ่ว่าข้อยบ่ล่ะ
บ่ ว่ามันว่าโลด
ข้อยยอมเลยเด้ ข้อยให้กินข้าวแลง
ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะทุกคน เพราะว่าโควิดมันมาอีกแล้ว เดี๋ยวไปกักตัวที่บ้านเถอะคิดฮอดน้องโฟคิดฮอดคือกัน
เลือดต้มเนื้อย่างด้วยหั่น บ่กิน
สบายดีเอื้อยสบายดีค่ะ <coughs> โอ๊ยเจ็บคอ งามแท้สาวไทย อืม สาวลาวก็งาม
เอาย้ายบอก
คิดถึงเสาร์อาทิตย์กับโฟ <laughs> คิดถึงคือกัน
ตอนหนึ่งบ่
โฟกลับดึกทุกมื้อเลยทุกมื้อเนี่ย
เบอร์สิบสาม
โฟกลับค่ำ บ่ได้กลับยามแลง โฟกลับค่ำเลย เพราะโฟต้องซ้อมนั่น กีฬาสีแล้วไง อืม
อืมสิบสอง
กินส้ม อยู่บ้านหนาวบ่ หนาวจนเซาหนาว
คนหนึ่งบ่
อืม ยัง
อะ มันคือมีแต่กล่องเปล่า อีอ้วนมันหิวแมว โอ้ เออ
สิบบาท
ครับ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์แชร์กันไปในเพจด้วยนะคะ ไปฟังไม่ว่าจะยังเลยฟูยังบ่ได้เล่นอิหยังเลยมื้อบ่ว่างเลยอะ แต่เห็นเห็นพี่เขาโพสต์อยู่เห็นอยู่ มื้อกินแลง โฟเพิ่งกลับบ้าน เพิ่งมาถึงบ้าน
ยาดมกิน
โฟซ้อมกีฬาสีค่ะ
ยาดมกิน
บ่มันถูกกลิ่นคือมันไหม้
ถอดไมค์เลย
อือฮึ
น้องเค้กไปไหน
บ่
น้องเค้กก็แข่งบาสค่ะ
แรง แรงจับอันนี้ก็บ่มี
นางชนะนะคะ เค้กแข่งบาสชนะ นางก็เริ่มซ้อม นางก็สิแข่งแข่งต่อไปเรื่อยเรื่อยนางเหนื่อยค่ะ เดี๋ยวนี้จ่อยเบิด เหนื่อยหลายเล่น ฝึกหลายซ้อมหลายจ่อยเบิด แฮ่งแข่งเหงื่อออกแฮ่งกินหลายแม่ง <laughs> โอ๊ย บ่จ่อยจักเทื่อดอกคือว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ซานต้ามาให้ของขวัญยังโฟ บ่ มันจะน่ากินนี้อยู่นี่ ซานต้า โควิดเป็น เป็น เป็นไวรัส โคตรน่ารักคือโฟ อ้ายแม่นบ่ น่ากินนำนะ อาทิชชู่
อิหยัง
ยังไม่มีซานต้า ซานต้าก็จะคือพ่อรันกับเจ๊แดงเนี่ยแหละค่ะ จะมาขอของขวัญจากนางนะคะ ว่า
อืม
ของขวัญรถคันหนึ่ง
นะ
<laughs> โอ๊ยบ่ได้ง่ายดอก โฟขายของดีบ่แม่ ขายของดีบ่
เรื่อย
เรื่อยเรื่อย
ดีอยู่
นอนเรื่อยเรื่อยมื้อนี้บ่ได้ขายของ
มื้อนี้ไข่ค่ะ
ปีใหม่มาเล่นบ้านอ้าย โอ้ย เขาสิบ่ อั่น ปิดประเทศติอ้าย ปิดจังหวัดติ สวัสดีเสี่ยรัน สบายดี
ๆสวัสดีครับ
กำลังกินหยังอยู่
กินหมาก
อืม
ละมุด
เต็มเลยนะคะแนวกิน
กินคือตอนเย็นจะกินผลไม้ครับ
อืม
ก่อนนอน
อืม
กินผลไม้ก่อนนอน
เออ เจ๊จอยไปไส อ๋อ วันอาบน้ำบ่
อาบน้ำ
มาแต่รับโฟค่ะ เอื้อยเลาเมื่อย เจ๊แดง เห็นอยู่ค่ะ <laughs> หิวลูกซื้อมาฝาก
สวัสดีค่ะ
ลูกซื้อมาฝากที่ของกินของลูกเหลือบ่รู้คือกัน ของไอ้เค้กอะ เค้กไปไส
กินไก่ค่ะ กินไก่เค้กค่ะ
น้องโฟมาเที่ยวสมุทรสาครเปล่า
กินเค้ก
ไปยังน้อ ตายพอดี กำลังเห็นอยู่ค่ะ ดึงโกรายได้ดีไหม ไม่ไม่พี่ก็แบบว่าก็เออหาเสริมๆไปน่ะนะไอออด แม่น ก็หาเสริมๆ พี่โฟแล้วสาธิตอยู่ไหนคะ เห็นคุยกับผู้สาวเออให้เราคุยไปโหลดเป็ด เป็ดคุมโลก อุ้ยน่ากลัว Happy birthday to me ขายณัฐพลจิตกลาง นัดกระต่ายณัฐพลพรนิภา Happy birthday วันเกิดเหรอ โฟ น้องโฟบอกพ่อขอ บี เอ็ม สักคันสิ เอ้ยบ่บ่บ่ครับ บี เอ็ม บ่ครับ
บี เอ็ม เอ็กซ์
บ่มักบ่มักบ่มัก
บี เอ็ม เอ็กซ์ คันละแปดร้อยเท่านั้น
เอฟ ซี จากสระแก้ว อ๋อ ท้อได้แต่อย่าถอยแจ๋ว ทำไมมันแสบตาจัง <laughs> อยากให้ลูกเขย อยากให้น้องฟูโอ้ย พี่เอทำไงล่ะคะ ก็บ่ได้ว่าพี่อิหยังกันก็เล่นก็หยังอยู่แต่ว่าน้องโฟบ่ค่อยเข้าไป แล้วก็บ่ไปก็บ่พ้อกัน น้องโฟไม่ค่อยว่างช่วงนี้ ติดหลายอย่างค่ะ ก็เลยบ่มีเวลามาไลฟ์สดนำ แม่นค่ะ ใจมักเราก็ได้ ได้อยู่ สิเป็นนักร้องหรือเป็นนักกีฬาครับ <laughs> เป็นเบิด <laughs> อะไรชื่อน้องอะไร น้องโฟค่ะ บ่ได้เจอไอ้โฟเฮ็ดแต่งานหลาย <laughs> แม่นแม่นแม่นขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่ วันนี้น้องโฟก็เพิ่ง
เอาซากก็ได้พอก็ได้
กลับมา
อืม
แต่ทำงานมาถึงบ้านน้องโฟก็มาตั้งกล้องไลฟ์สดเลย
เป็นหยังคือกิน
ย้านมันสิดึกก่อน เอฟ ซี สินอนก่อน ก็ขอบคุณที่ยังติดตามรับรับชมนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพนะคะ วันที่ยี่สิบห้าก็ซานต้าคนนี้นะคะ ก็จะมาอวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ ทำงานก็ ค่ะ <laughs> เลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆ เงินเดือนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น <laughs> มันสิแม่นอยู่บ่ล่ะ เอาสุขภาพก่อนเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สำหรับคนที่ยังโสดก็ขอให้โสดต่อไปนะคะ <laughs> สำหรับคนที่มีแฟนก็ขอให้เลิกกันนะคะ หาคนใหม่ค่ะ บ่แม่นละ ตาลายอะ ตาลายบ่ ปิดก็ได้ อ่ะอ่ะปิดปิดปิด <laughs> ปิดจั่งใดอ่ะ ปิด เมาเมาเมาอิหยังปีใหม่เมาบ่ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อโตโต บางทีเขาปิดเลยเห็นบ่ ช่วงนี้ก็สิหนาวแหน่ ร้อนแหน่ โควิดเข้ามาอีกบัดนี้ โอ๊ย เก็บเงินไว้เยอะๆนะคะทุกคน
ข้ามไปอยู่พม่า
<sighs> ไปเที่ยวช่วงนี้มันเศรษฐกิจมันอันนั้นนะ
เก็บเงินไว้หลายๆข้ามไปอยู่พม่า
ตามไปยัง
มันบ่มีโลกเนาะ
โอ้
โลกมันอยู่เมืองไทยเบิดแล้ว
<laughs> ค่ะ ได้หมดถ้าสดชื่นได้ค่ะ เอฟ ซี ฟูจากมาลีขอบคุณมากๆนะคะ คนราชบุรีอะไรคะ น่ารักนะ ขอบคุณค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะทุกคน ผมเลยไม่ได้ดูคลิป อืม เดี๋ยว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 ฟูไปถ่ายให้ เดี๋ยวฟูไปถ่ายให้ สัญญาว่าจะมาดูกัน ถ้าฟูลงคลิปนี้ กับผู้บ่าวคนที่น้องฮัก เอฟ ซี จากหนองคายขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลิขิตนะคะ กินข้าวกันหรือยังเอ่ย แปดสี่ศูนย์หกสี่นะ ใครชอบก็ตามนะครับ อืม หกสี่ค่ะ <laughs> เด็กวัดน้องฟูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักขอบคุณค่ะ สวัสดีใครที่เข้ามากดหน่อยใจได้ไหมได้ ติดใจกับน้องเค้กไปไหน อาบน้ำค่ะ อาบน้ำเค้กอาบน้ำแต่งตัวเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน
เฮ้ยใส่หัวสูง
สวัสดีครับ
เออ บ่มีเวลา
อุ้ยใส่ใส่
สวัสดีค่ะ
อืม
เอาเอามือออกสิใส่
เฟอร์รี่
เหี้ย
บอบอบอ
หอกใส่ ขับขับขับนะติ
แมว
ใส่เป็นหนหวยใส่หลังมือ
โฟชอบรถ <sighs> มอไซค์
เบิ่งที่นั่นเฮ็ดเขาเลย
โฟชอบมอไซค์
ไปไปครับ อันนั้นยังว่าให้ย้ำย้ำ
โอเค ยกแขนสิแก้เสื้อก็บ่
มื้ออื่นก็ดีขึ้นแล้ว
นอนตอนไหนเดี๋ยวก็นอน ซื้อหงส์ในกลุ่มหนึ่งว่าซั่นโรงเรียนพี่มีแข่งกีฬาสี มีแต่ว่าโควิดเข้ามาก็เลยได้เลื่อนไปนะคะ ยังไม่ทราบเหมือนกันอาจจะไม่มี ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ แปดเจ็ดก็มา อ้าว ปิวปิวช่องนี้ปิวเว้าเรื่องเลขกันเด้อ เป็น เอฟ ซี น้องโฟสาธิตเลยค่ะ
วิโอลังเท่าไหร่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมาก
วิโอล่างยาบาทแดง
ห้าร้อยห้าสิบ
ๆน้องปูใครคือน้องปูไม่มี
วิโอล่างเท่าไหร่
ดูแลสุขภาพด้วยด้วยขอบคุณครับ
หกสี่ศูนย์
เบ้ยสี่ติดไว้นี่สี่สิบเดี๋ยวผมก่อนจ้า
หกสี่ศูนย์คือขายถึงแล้ว
แม่นบ่
แต่มันคือบ่คือกัน
หกสี่ศูนย์บ่
อืม
บ่ขาย
ว่างข้างล่างอะมันยกขึ้นมาหัว
เฮ้ยคือว่าบ่ขาย
<laughs> อิหยัง
เฮ็ดแดง
เจ็ดแดงซองหนึ่งเนาะ
สมัคร
ก็ไปล่างเลยเว้ย
อุบลไว้แล้วก็สารคามไว้ น่าจะหาที่สมัครอีกเยอะๆไว้
อ้าว
ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนยังไง สิวขึ้น
นี่ไหนสิเลยเด้อแม่เด้อคงเด้อเสียงเพลงนี่ดังขึ้นนะครับอ่าติดไว้นะครับสี่สิบบาทพรุ่งนี้เดี๋ยวมาจ่าย
ง่วงนอน
งานเส้นเนาะจริงๆนะเงินบ่พอ
จะบาทเดียวดิ บ่พอจะบาท
บ่พอสี่สิบบาท
โอ้
มาเที่ยวภาคใต้ช่วงนี้ โอ้ยอยากไปอยู่อยากไปอยู่ <laughs> น้องโฟมาเที่ยวภาคใต้นี่ ช่วงนี้สนุกมาก มีทั้งโควิด ทั้งพายุ ทั้งฝน ทั้งน้ำท่วม สนุกมาก <laughs> คือรักอยู่อายเป็นคนใต้บ่สู้ๆนะ
เดี๋ยวปิ๊ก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 ไม่มีอยู่
<laughs> มันคือสิม่วนคักเนาะเล่นทั้งน้ำทั้งโควิดเลยว่ะ
อืม
ฝนตกพายุก็มาหลังคาเหลือบ่เนาะกูโอ๊กเมื่อยใจนำ
เฮ็ดดีๆอ่ะ ได้บาท
สู้ๆนะคะ คนใต้น้องโฟชอบชอบคนใต้มากเลยนะ
เหลืออยู่หกบาท
ได้บาทให้สุด
คนใต้เขาแบบ มันมีเสน่ห์ในการเว้าแล้วก็สายตา
ของแถม
สีผิว จมูกขนตา
น้ำแถม
กูลงเงิน
หน้าโฟมักแบบนั้นแหม
โอ้ยกระแถม
มักมักมาแล้วแม่นค่ะ มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณครับ
วันนี้เอาสักยี่สิบนาทีไหมฟูอยากพักผ่อนฟูเหนื่อยมาก
กูเบื่อ
ว้าวเดี๋ยว
เหลาข้าวก็ได้ ไม่ขาย เอฟ ซี จากหาดใหญ่สวัสดีค่ะ เจ๊จอย ช่องเจ๊จอย ตอนนี้ก็พักค่ะ เหนื่อยเหนื่อยเฮ้ยต่างคนต่างเหนื่อยค่ะช่วงนี้
ยี่สิบ
ติดตามตลอดเลยนะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ติดตามน้องโฟต่อๆไปจนมาคุณละเฒ่าคุณเด้ออือฮึซื้อซื้อแล้วเส้นแล้วเนี่ยบาร์บาร์เซน แก้ว คิดถึงกันไหม คิดฮอดก็บอกกันเด้อ คิดฮอดก็บอกกันเด้อ มีใครจะฟังเพลงไหม บ่ให้ฟังดอก สิร้องให้ฟังนี่ล่ะมา เหนื่อย นอนได้บ่ บ่ไหวแล้ว สบายดีค่ะทุกคนสบายดีไหมคะ ที่นู่นหนาวหรือเปล่าคะทุกคนอยู่จังหวัดไหนกันบ้าง จังหวัดไหนติดโควิดยกมือขึ้น <laughs> จังหวัดไหนติดโควิดยกมือขึ้น ไม่กล้าเดินตลาดแล้วโควิดกรุงเทพเยอะ ใช่พี่ ช่วงวันนี้ไปไหนก็ระวังด้วยนะคะ อย่าลืมแมสแล้วก็ เจลล้างมือนะคะ ที่รัก ที่รักยิ้มให้ดูหน่อย มันก็จะมีเขี้ยวตรงนี้ อย่างเงี้ย เอ๊ะ ยิง กระต่าย เออ กระต่าย กระต่ายกับต่อดอกแดกดอกแดก นอนแล้วเด้อ บ่ทันได้อาบอยู่จ้า สุพรรณบ้านผมติดเก้าคน โอ้โห คือน้อยแท้ เดี๋ยวดื้อเดี๋ยวสอบไม่ได้ค่ะคุณครูเดี๋ยวไปนอนนะคะ เสือ คิดถึงทุกคนค่ะ คิดถึงทีมงานทุกคนนะคะ คิดฮอดเบิด ช่วงนี้ก็บ่มีไผว่างดอก ทีมงานก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนี่ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนี่ อย่าฟ้าวนอน <laughs> ซานต้าโฟน่ารักแถม ถ้าเล่นขี้เล่นขี้ดื้อตาใส ไม่ใสแล้ว คอแพงครับ อืม แก้มออกแล้วค่ะ ไม่ ยังไม่ได้หลับ ใครหลับ ไม่มี <gasps> ชิว เจ็บ คิดถึงทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เดี๋ยวน้องโฟจะมาไลฟ์สดบ่อยๆ ช่วงนี้มันเหนื่อยมากๆ รักทุกคน สู้ๆนะคะ ใครที่ทำงานอยู่นะคะ เก็บทรงไม่อยู่ ไม่อยู่จริงๆครับ บ๊ายบาย อ๋อ บ๊ายบายค่ะ สำหรับใครที่จะไปนอนก็ฝันดีนะคะทุกคน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะคะ ปิ้ว <laughs> ผู้เฒ่าพาว่า แม่นบ่ อืม จะปิดแล้ว <laughs> ตื่นมาให้เจอสาวสวยแบบนี้นะคะ อย่าลืมติดตามกด subscribe นะคะ YouTube น้องโฟช่อง อาร์ โฟร์ เจอ The Series นะคะ ติดตามกันไปนานๆนะคะ แล้วก็ Facebook อาร์ โฟร์ ไงจะใครหลานด้วยนะคะ อาร์ โฟร์ ไงจะใครหลานนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Facebook ของน้องโฟนะคะ ฝากด้วยนะ ห้าทุ่มแล้วบ่ อื้อ ผัวข้อย ก็ยังตื่นอยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยววันหน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะคะทุกคน วันนี้ก็พักผ่อนกันนะคะ เราจะมาไลฟ์สดให้ดู อันยองอันยอง บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ